คุณแปนครับพูดถึงวันนี้นะครับเก็บสามแต้มในบ้าน
ก็เป็นเป็น big game แล้วก็เป็นสามแต้มใหญ่สามแต้มใหญ่นะที่ ที่เราได้จาก บี จี ซึ่งก็คาดหวังลึกๆแหละก็ก็ก็รู้ว่าการเอาชนะ บี จี มันเป็นเรื่องยากแต่ว่า เด็กๆก็โชว์ให้เห็นแล้วว่าว่า ทุกคนมุ่งมั่นและความตั้งใจของเราใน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 ครั้งนี้ที่จะเอาสามแต้มมันมีสูงมากแต่ก็ ก็ต้องยอมรับว่า บี จี เขาขาดตัวผู้เล่นหลักๆเยอะนะทำให้เกมเราค่อนข้างเขาเรียกอะไร control เกมได้เกือบทุกทุกทุกจังหวะอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็เน้นมาเล่นเกมรับแล้วโต้อะไรเงี้ยก็ ก็ต้องก็ต้องก็ต้องยอมรับว่าศักยภาพของ บี จี ยังแข็งแกร่งอยู่ในตัวผู้เล่นที่มีแล้วก็ในการเล่นเกมรับแดนสุดท้ายที่จะเจาะมันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันแล้วก็ พยายามบอกน้องๆว่าทำในสิ่งที่เรา ซ้อมหรือจุดแข็งมาในใน character ที่เรามีอะไรเงี้ยในพื้นที่แดนสุดท้าย ก็ ฉวยจังหวะผิดพลาดของคู่ต่อสู้ให้ได้เพราะไม่งั้นโอกาสที่จะได้ประตูมันมันค่อนข้างยากจากการเล่นเกมรับ ห้า สี่ หนึ่ง ห้า สาม สอง ก็แล้วแต่อะไรเงี้ยก็ต้องชมเชยที่ที่เด็กๆตั้งใจแล้วก็ช่วยกันจนเอาสามแต้มไปฝาก แฟนบอลได้อะไรเงี้ย
เห็นบีจีมีชนาธิปนะครับเป็นสิบเอ็ดกลับมาเป็นสิบเอ็ดตัวจริงพี่แบนเห็นชื่อแล้ว
ครับ ครับ คือ ก็ต้องยอมรับนิดนึงว่าเรารู้แล้วแหละว่าแบบนี้เจชนาธิปเล่นแน่นอนแต่เรารู้ว่า เรื่องของ match fit อ่ะ เขาอาจจะไม่ได้ในเรื่องของสภาพร่างกายเต็มร้อยเราก็จะประเมินศักยภาพคุณภาพเอ้ยไม่ใช่ประเมินเรื่องของ สิ่งที่เขามีที่มาวันนี้อะไรเงี้ยว่าเขาคงไม่มีแรงมากในการที่จะทำอะไรหลายๆอย่างในสิ่งที่เขาต้องการได้เราก็รู้ประมาณนี้แล้วยิ่งเขาเล่นมาเล่นเกมรับด้วยแล้วก็โต้ด้วยมันทำให้ศักยภาพของเจซึ่ง ต้องมาเล่นเกมรับก็อาจจะจะได้ประสิทธิภาพไปในการสร้างเกมรุกอะไรเงี้ยแล้วก็เราเราก็รู้แหละประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยก็ ไม่ได้ไม่ได้โฟกัสที่เจเป็นพิเศษนะในการที่เราซ้อมมาทั้งอาทิตย์แล้วก็แล้วก็เราเห็นรายชื่อแล้วก็รู้แหละว่าใครควรจะ รักษาตำแหน่งเวลาเจ มีโอกาสได้บอลหรืออะไรเงี้ยก็ทุกคนก็จะรู้หน้าที่ของตัวเองอะไรเงี้ยครับ
ครับจาดี้ลงมาเป็น มีส่วนร่วมเป็นเกมที่สองติดต่อกันแล้วมีส่วนร่วมแบบว่าพอใจความมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ ก็ทุกคนอาจจะมองว่าจาดี้ อะไรอะ ฟอร์มดีแล้วก็มีโอกาสที่จะลุ้นเป็นสิบตัวแรกได้จริงๆก็ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเราต้องรักษาเรื่องของ balance ของทีมเรื่องของ tactical ของทีมแล้วก็โมเมนตัมของทีมที่ เราต่อเนื่องมาจากปีที่แล้วจนมาถึงตอน pre-season ซึ่งจาดี้มาในช่วง ท้ายๆของของ pre-season ซึ่งเราได้เตรียม tactic แล้วก็เตรียมเรื่องของวิธีการซ้อม character การเล่นและ tactical การเล่นของทีมไว้แล้วอะไรเงี้ยทำให้จาดี้มาทีหลังก็เลยกลายเป็นว่าโมเมนตัมของทีมมันยังดีอยู่ตลอดเลยตั้งแต่ ชนะบุรีรัมย์ในบอลบอลบอลซูเปอร์คัพแล้วก็จนเปิดลีกมาเราก็ทำผลงานกันได้ดีดังนั้นเราก็ต้องพยายามรักษาสมดุลของทีมแล้วก็โมเมนตัมของทีมไว้ก่อนอะไรเงี้ยด้วยกันยังไม่สามารถ เปลี่ยน เรื่องของตัวผู้เล่นหรือวิธีการเล่นได้เพราะฉะนั้นจาดี้ก็จะค่อยๆซึมเข้าไปทีละนิดทีละนิดซึ่งจริงๆจาดี้ มีคุณภาพในการเป็นสิบเอ็ดตัวแรกอยู่แล้วทีนี้ต้องต้องดูจังหวะและช่วงเวลาครับ
มีสองเกมใหญ่รออยู่ตอนนี้มองมองไงครับ
ครับ เออจริงๆมันมันตั้งแต่เราไปเยือนไลออนซิตี้แล้วว่ามันเป็นเกมใหญ่ สี่ห้าหกนัดติดอะไรเงี้ยไม่ว่าจะ ไลออนซิตี้แชมเปี้ยนลีกเดินทางไกลมาเยือนแล้วกลับมารับ บี จี เดี๋ยวเจอบุรีรัมย์อีกแล้วก็เดี๋ยวเจอชลบุรีในบ้านเดี๋ยวเจอเชียงรายเดี๋ยวเจอชลบุรีซึ่งมันเป็นมันเป็นเกมที่หนักและใหญ่มากๆเพราะฉะนั้นเราต้องบริหารจัดการเรื่องของ เรียกอะไรสมรรถภาพร่างกายของนักเตะหรือว่าการ recovery หรือการ รักษาการบาดเจ็บของนักเตะที่ที่จะเกิดขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็พยายาม balance เรื่องของตำแหน่งการเล่นที่จะทดแทนกันให้ให้ดีที่สุดแหละดังนั้นก็ก็มันต้องมาควบคู่ทั้งผลการแข่งขันแล้วก็ ห่วงเรื่อง การบาดเจ็บของนักฟุตบอลอะไรเงี้ยการเหนื่อยล้าอะไรเงี้ยดังนั้นก็ต้อง balance จากนี้ให้ดีอะไรเงี้ย โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ